ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับ30สาวจากอเมริกันอีเกิลด้วยครับ สุดยอดมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ตรงกลางเวทีนี่คือรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าสาวๆทุกคนเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตให้น้องๆนะครับทั้ง30คนเนี่ยไปพักทางด้านหลังเวทีก่อนแล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง30คนอีกครั้งนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับเชิญเลยครับพักผ่อนกันก่อนนะฮะ ปีนี้นะครับผมก็หนักใจแทนกรรมการมากๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสวยงามกันทุกคนเลยนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าน้องๆทั้ง30คนเนี่ยก็ต้องตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าท่านคณะกรรมการนี่คือถือว่าเป็นหัวกะทิจากประเทศไทยกันเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะครับเธอทั้งหมดจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งกับความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำจากภูเก็ตเมอร์เมดนะครับแต่ว่าก่อนที่จะพบกับ30สาวงามนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วกันก่อนนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับเวทีแห่งนี้ก็มีผู้เข้าประกวด Miss Tiffany Universe 2014 30 ท่านนะครับได้มาประชันกันในชุดว่ายน้ำแบบนี้เช่นกันเลยนะครับและผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Sexy Star ประจำปี 2014 นะครับก็ได้มาอยู่กับเรานะครับในคืนนี้ณที่นี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเธอก็ยังได้ครองมงกุฎ Miss Tiffany Universe 2014 อีกด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องเนยนิสาเกตระหงครับผมขอเชิญนะครับ เชิญเลยครับเชิญครับ เชิญครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียกได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ย ผมยืนอยู่ข้างๆน้องเนยนะครับ สวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากๆจริงๆแล้วก็ผมก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยความตื่นเต้นของผมนี่คือยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกเลยนะครับผมเป็นไงบ้างครับได้กลับมาสู่เวทีเดิมที่ตัวเองเคยประกวดเมื่อปีที่แล้วครับ
ค่ะ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นไม่หายเลยนะคะเหมือนแบบว่าตัวเองอ่ะได้เป็นผู้เข้าประกวดเมื่อปีนี้เลย
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วผมขออนุญาตสัมภาษณ์สัก2-3คำถามด้วยกันนะครับคำถามแรกนะครับผมถามว่าน้องเนยคิดว่าอะไรครับที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้น้องเนยเนี่ยชนะใจกรรมการใน
ได้ค่ะ
Miss Sexy Star เมื่อปีที่แล้วครับ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็อยากให้ทุกๆคนนะคะช่วยตัดสินว่าเนยมีอะไรดีในตัวนะคะ
มีอะไรดีในตัวครับ มีดีเยอะเลยนะอ๋อ เซ็กซี่มาก นะครับผมครับคำถามต่อไปนะครับอยากถามว่าตำแหน่ง Miss Sexy Star ครับที่น้องเนยได้รับไปเนี่ยส่งผลดีอย่างไรบ้างครับในการที่ช่วยให้เราได้ตำแหน่ง Miss Tiffany Universe ปีที่แล้วครับ
ใช่ค่ะตำแหน่ง Miss Sexy Star นี่ก็เหมือนแบบว่าเป็น บันไดขั้นแรกให้กับเนยเอง แล้วก็เหมือนเป็นรอบ fast track เข้าไปรอบ 10 คนสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วด้วยทำให้เราอ่ะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นที่จะแบบคว้ามงกุฎมิสทิฟฟานี่มาให้ได้ค่ะ
ครับผม ว้าว ครับ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นคำถามส่วนตัวของผมนะคือ
ค่ะ
พอผมเห็นรูปร่างของน้องเนยนะครับผมอยากทราบว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมครับในการดูแลรูปร่างและก็ดูแลหุ่นของตัวเองเพราะว่าเซ็กซี่มาก
ปกติก็ไม่ได้ค่อยดูแลอะไรมากก็คือทานอาหารแบบว่าเป็นปกติให้ครบ5หมู่ค่ะอาจจะมีออกกำลังกายโดยการทำงานบ้านทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะการทำความสะอาดบ้านนี้ก็เหมือนช่วยเรื่องในเรื่องออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับผมนี่นะครับสาวๆจำเอาไว้นะครับที่อยากจะไปเสียเงินนะไปออกกำลังกายตามฟิตเนสต่างๆดูน้องเนยนี่นะครับเป็นแม่บ้านนะครับกวาดเช็ดถูบ้านนะหุ่นจะดีอย่างนี้
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็คำถามต่อไปครับตะกี้เห็นมีการเดินแบบมีโพสท่าด้วยเนี่ยคิดว่าเรื่องของการเดินแบบหรือว่าการโพสท่าเนี่ยนะครับมีเทคนิคอะไรจะแนะนำน้องๆหรือใครที่อยากจะเดินแบบสวยๆแบบนี้ได้ไหมครับ
ตัวเองก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากก็แสดงความมั่นใจในตัวเองแล้วก็แสดงความตัวตนแล้วก็แสดงบุคลิกภาพที่ดีนะคะให้ทุกคนได้เห็นนั่นแหละค่ะคือการเป็นตัวเองความเป็น real ค่ะ
ครับผมสุดยอดมากนะครับผมก็จำเอาไว้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยความมั่นใจเกิดจากการที่เราเนี่ยมั่นใจในความเป็นตัวเราของตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องมั่นใจตัวเราก่อนค่ะ
นะครับผม ครับผมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับมีผลงานอะไรจะฝากให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ติดตามกันหรือเปล่าครับ
คือตอนนี้ก็อยากฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็คืออยากจะฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านถ้าใครเล็งเห็นแววของน้องเนยก็ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้น้องเนยยังว่างอยู่นะครับพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าใครที่อยากจะติดต่องานน้องเนยนะครับติดต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับสวยหุ่นดีขนาดนี้ผมว่าน่าจะต้องมีผลงานนะให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกัน นะครับผมแล้วก็ขออีกคำถามนะครับผมนะครับอยากให้น้องเนยครับลองให้คำแนะนำดีๆกับน้องๆที่อยู่ด้านหลังเวทีตอนนี้ว่ามีคำแนะนำอะไรที่จะแบบเฮ้ยเรามีเทคนิคที่จะพิชิตใจคณะกรรมการหรือว่าคนดูทุกๆคนไหมครับลองฝากน้องๆ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เนยได้เห็นการเดินของน้องๆทุกคนนะคะทั้ง30คนเลยทุกคนก็มีความพร้อมแล้วก็ความมั่นใจเนยคิดว่าทุกคนเนี่ยพกความพร้อมแล้วก็ความมั่นใจมาเต็มที่แล้วก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆดีกว่าเพื่อแบบว่าคว้ามงกุฎมิสทิฟฟานี่มาให้ได้ค่ะ
ครับผม นี่นะครับ Miss Sexy Star ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ Miss Tiffany Universe ปีที่แล้วให้กำลังใจน้องๆขนาดนี้นะครับผมว่าน้องๆเนี่ยมีกำลังใจแน่นอนนะครับแล้วก็มีน้องเนยมีอะไรอยากจะพูดกับคณะกรรมการหรือว่าท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่ไหมครับอันนี้ส่วนตัวเลยยกเวทีให้น้องเนยเลยนะครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือเราอะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆพี่น้องๆทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเนยด้วยครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะ Miss Sexy Star